ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินนก อยู่ที่เมือง Sandviken นะคะ เพิ่งออกมาจากที่พักกำลังพาทุกท่านไปดู การประกวดบินนะคะนั่นก็คือการประกวดรถนะคะ รถที่ เก่าแก่นะคะ ที่มีหลากหลายสไตล์ หลากหลายสีสันหลากหลายแบบ ก็ จะไปดูการแข่งขันการประกวดนะคะว่า รถเก่าแก่ สำหรับผู้ที่มีอันจะกินผู้ที่มีเงินนะคะ มีเงินมีทองเก็บ เยอะแล้วก็ซื้อรถเก่าๆมาสะสมนะคะ แล้วก็เขาก็มาซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนสีสัน เปลี่ยนมอเตอร์นะคือเปลี่ยนเครื่องนะคะ แล้วก็ นำมาประกวดกันในวันนี้นะคะ หรือเรียกว่า งานแข่งขันการประกวดรถนะคะ นั่นก็คือ เรียกภาษาสวีเดนว่า cruising นะคะ cruising ที่แปลออกมาแล้วก็คือ งานประกวดวันประกวด รถยนต์นั่นเองนะคะ รถยนต์เก่าแก่นะคะ cruising ภาษาสวีเดนนะคะ เนาะก็คือ การแข่งขัน ประกวดความสวยงามของรถยนต์นั่นเอง โอเค เดี๋ยวจะพาทุกท่าน ไปชมการ แข่งขันกันเลยค่ะ แข่งขัน รถยนต์ cruising ที่เมือง Sandviken ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มนะคะทุกท่าน แต่แสงแดดยังเจิดจ้าเลยนะคะ แสงแดดเจิดจ้ามากๆละแอดมินนกขออนุญาตสวมแว่นตาดำนะคะ เพราะว่า สายตาจะสู้แสงแดดไม่ได้นะคะ แสงแดดเจิดจ้ามากเลยโชว์พลัง FC กันเลย เห็นไหมคะ ค่ะ แสงแดดเจิดจ้ามากๆเลยค่ะ โชว์พลัง FC เลยค่ะ แล้วเราก็ตรงไปที่ งาน แข่งขันการประกวดรถนะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ แสงแดดเจิดจ้านะคะทุกท่าน แต่ว่าอากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นค่ะ ค่อนข้างเย็นนะคะ ตอนนี้แอดมินนกมาถึงหน้างานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ ชมกันเลยค่ะ
Eller tänkte att en hade levt idag. Om man bara hade varit lite rappare.
ตอนนี้แอดมินนกมาถึงหน้างานแล้วนะคะ เบื้องหลังก็จะเป็นรถนะคะ หลากหลายสไตล์หลากหลายสีสันนะคะ เบื้องหลังนะคะให้ดูกันเลยนะคะ รถคันไหนนะคะที่จะได้รับการพิจารณาให้เป็นรถที่สวยงามที่สุดนะคะ เดี๋ยวแอดมินนกจะให้ดูกันเลยนะคะ แอดมินนกจะขออยู่รอบนอกนะคะ จะไม่เข้าไปข้างในเพราะว่าเสียงมันจะอึกกระทึกมากนะคะ ขอ ถ่ายทำวิดีโอด้านนอกนะคะ วันนี้เป็นวันแข่งขันรถนะคะ หรือภาษาสวีเดนเรียกว่า cruising นะคะ นั่นก็คือการแข่งขันรถนะคะ ซึ่งจะมีรูปแบบต่างๆนะคะ หลายสีสันนะคะ หลายสไตล์นะคะ รถก็จะ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยค่ะ รูปแบบรถนะคะ ก็จะมีหลายสไตล์นะคะ หลายสีสันสวยงามค่ะ แอดมินน้องก็จะจับภาพไปเรื่อยๆนะคะ ให้ท่านชมกันนะคะ จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ารถหลากหลายสไตล์นะคะ Polisen นะคะ รถ Polisen คือรถตำรวจก็มาด้วยนะคะ รถตำรวจก็มาแข่งขันด้วยค่ะ นี่คือ polis นะคะตำรวจของประเทศสวีเดน นำรถมาแข่งขันด้วย รถคันนี้สีเหลืองสวยงามมากๆค่ะ ว้าว คันนี้สีดำก็เลิศหรูเลยนะคะ คันนี้สีขาวสวยงามนะคะ สวยงามมากเลยค่ะสีขาว สีเทาก็สวยนะคะ อันนี้สีแดงก็สวยค่ะ สวยมาก สำหรับคันนี้ก็ทรงรถเต่านะคะ รถจี๊ปคันเล็กๆนะคะ สีดำสวยงามค่ะ คันนี้นะคะมีผู้หญิงไทยนั่งอยู่นะคะ ก็มีการทักทายแอดมินนกนะคะ คันนี้สีน้ำตาลนะคะ ก็สวยงามค่ะ ตอนนี้นะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ แต่แอดมินนกยังไม่ท้อนะคะ ก็จะ ถ่ายทำคลิป การแข่งขันรถนะคะว่า รถ สีไหนนะคะ แล้วก็สไตล์ไหนนะคะ ที่จะได้ รับ รางวัลเป็นรถที่สวยงามที่สุดนะคะ เรามาติดตามกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินนกจะพาพลัง FC นะคะ ไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ผู้คนจะพลุกพล่านมาก แล้วก็มีเสียงไมค์พูดนะคะ ไม่ทราบว่าเวลาคุณนกพูดนะคะแอดมินนกพลัง FC จะได้ยินเสียงหรือเปล่าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ มหาชนนะคะ ชุมชน ค่อนข้างคนที่จะพลุกพล่านเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยค่ะ ผู้คนจะมากมายเลยนะคะ
Jag vet inte. Har du fler bilar? Ja, jag håller på med en 77 Manta också som jag håller på att renovera. Okej. Här på en timme.
Vi med värme här för det
ตอนนี้นั่งอยู่ใน
så den inte överhettar då förstås.
ผู้คนมากมายเลยนะคะ ไม่ทราบว่าพลัง FC จะได้ยินเสียงแอดมินนกหรือเปล่า
Ifrån början är jag från Strömstad, men nu bor jag i Vikmanshyttan utanför Hedemora.
แสงแดดเจิดจ้าค่ะ
Där hamnar jag av alla ställen på jorden till slut. Alltså, Värmland, det skiljer ganska mycket på dialekt från Strömstad och Värmland, men ja, just det.
นู
<laughs> Vi har haft den sedan i vintras, höstas, vintras, så det är liksom premiär lite grann att köra runt på de här första cruisingarna.
เดี๋ยววิดีโอ
Men den funkar ju bra, den går mjukt, fint och ja, behöver inte säga priset, men jag tyckte ändå jag fick den för ett bra pris också. Och den har ju så den, ja, svensksåld är inte så vanligt. Sen så är det lite tråkigt, den står ju registrerad om man kollar upp bilen som en fyrdörrars.
โซเฮอร์กะ
Så vi vet ju inte egentligen hur många det finns tvådörrars i Sverige, men så som det står i papper nu ska det finnas 14 i bruk och 17 i landet av den här modellen. Sen vet jag inte hur mycket det stämmer allt det där, men det är nog inte så många av dem i alla fall, det tror jag inte. Och byta samtalsämnen och prata, prata, prata.
ค่ะก็ ต้องขอขอบคุณ พลัง FC ทุกท่านนะคะ
Så det är ganska lätt ändå.
ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam
Ja, då fattar jag.
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะขอ กล่าวคำว่า
Ja, det ska det vara. Jag tror inte den har varit ommärkad vad jag vet i alla fall.
ขอบคุณ ค่ะสวัสดี ค่ะ
Jag har inga information om det, men jag tror faktiskt inte det.
Men det är så här lite nyare 50-tal som är din grej.
Ja, alltså min första bil som jag önskade jag